ความได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์ด้านการเกษตรสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้วนะคือมีทั้งอากาศมีทั้ง ดินมีทั้งน้ำอุดมสมบูรณ์นะแต่เนื่องจาก เกษตรกรบ้านเราเนี่ย มีการ ทำการเกษตรอย่างผิดวิธีมาต่อเนื่องนะคือมีการปลูกพืชซ้ำๆมีการใช้สารเคมีมีการใช้ปุ๋ยเคมีรวมทั้งการจัดการเรื่องอื่นเนี่ยยังผิดอยู่เพราะฉะนั้น ก็เลยว่า มันเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะ พัฒนาสินค้าเกษตร ที่จะตอบโจทย์รองรับการพัฒนาของเกษตรไทยในวันข้างหน้า นะครับ
ย้อนไปเมื่อหลายๆปีที่แล้วครับทำไมถึงต้องทำปุ๋ยครับทำไมมันถึงต้องปุ๋ย
เพราะว่าประเทศไทยรวมทั้งกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ย มันเป็นประเทศด้านเกษตรกรรมอยู่แล้วนะฮะถือเป็น NACS นะฮะก็คือประเทศ ที่มีภูมิศาสตร์นะที่กล่าวแล้วคือ เอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นมันก็เหมาะนะมันอยู่ประเทศอยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตรนะมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นในเมื่อปัจจัยการผลิตที่สำคัญทางด้านการเกษตรก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นปุ๋ยนะแต่เนื่องจากปุ๋ยในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับ เน้นหนักไปทางการใช้พวกปุ๋ยเคมี เป็นส่วนใหญ่ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ปุ๋ยแนวที่ถูกต้องนะ เราก็เลยมีการคิดค้นพัฒนาเพื่อหาสินค้าปุ๋ยที่เหมาะสมกับการเกษตรเพื่อความยั่งยืนนะเกษตรวันหน้าที่จะตอบโจทย์เรื่องการดูแลรักษาดินรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ปุ๋ยของเรากับบริษัทของเราอะครับแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงครับ
จุดเด่นของเรานะเอาเข้าจริงก็มีความหลากหลายอยู่นะเพราะว่า ผมเองเนี่ยจริงๆจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาแล้วตัวเอง ตอนเด็กๆก็มีประสบการณ์ด้านการเกษตรอยู่เพราะว่าบรรพบุรุษก็เคยทำสวนทำไร่อยู่เพราะฉะนั้นเราก็มีทักษะมีสายเลือดอยู่ กอบกับที่เราเรียนจบปริญญาตรีนะฮะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะโดยตรง นะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีโอกาสไปทำงานกับบริษัท ระดับนานาชาตินะฮะบริษัทญี่ปุ่นบริษัทหนึ่งซึ่งรับผิดชอบเรื่องปุ๋ยมาโดยตรงเพราะฉะนั้น ด้วยประสบการณ์ของผมเนี่ย ด้านการเกษตรด้านปุ๋ยเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องโดยตรงมานานเกือบ30 ปีนะครับ นะเพราะนั้น รวมทั้งความสัมพันธ์ที่เรา connection ที่เรามีต่อความรู้และ connection ที่เรามีต่อวงการอุตสาหกรรมนะซึ่งเป็นต้นตอของแหล่งวัตถุดิบเพราะนั้นบริษัทเราถึงสามารถรวบรวมแหล่งวัตถุดิบได้หลากหลายรวมความรู้ในอดีตนะฮะทั้งในประเทศและต่างประเทศนะทั้งในตำราและนอกตำราเอามากอบกัน นะเราถึงมีจุดเด่นในการที่จะรวบรวม ปัจจัยของความสำเร็จเรื่องการพัฒนาปุ๋ย ไว้อย่างพร้อมมูลแล้วนะครับเราก็เลยเอามาคิดค้นพัฒนาเป็นปุ๋ยสูตรที่มีนวัตกรรมนะครับซึ่งเพื่อตอบโจทย์ให้กับเกษตรกร เพื่อการพัฒนาเกษตรในประเทศไทยในวันหน้า
วัตถุดิบที่ดีเป็นยังไงครับ
วัตถุดิบจริงๆปุ๋ยอินทรีย์นะฮะที่บริษัทเราให้นโยบายเน้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่า อินทรีย์วัตถุมันมาจาก2แหล่ง โดยธรรมชาตินะอินทรีย์วัตถุทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามีส่วนต่อการฟื้นฟูพัฒนาดินนะมันมาจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้น มันจะปลอดจากความ เป็นพิษจากสารเคมีนะฮะจากอุตสาหกรรม อินทรีย์วัตถุเนี่ยมาจากทั้งซากพืชซากสัตว์ นะแต่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเรียนรู้มาจากญี่ปุ่นนะว่า วัตถุดิบที่มีคุณภาพเนี่ยส่วนใหญ่อินทรีย์วัตถุเขาจะนิยมที่มีกลุ่มโปรตีนหรือกลุ่มสัตว์เป็นหลัก ซึ่งอันนี้ก็ได้มาจากแหล่งสัตว์ด้วยมูลสัตว์บางชนิด รวมทั้ง กากอุตสาหกรรมที่มาจากการผลิต อาหารสัตว์หรือว่ามาจากธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการผลิตโปรตีนเนี่ยเช่นผงชูรสเนี่ยเรามีการใช้วัตถุดิบลักษณะนี้เข้ามาร่วมด้วยมันทำให้มีจุดเด่นซึ่งต่างจากปุ๋ยอินทรีย์โดยทั่วไปซึ่งนิยมใช้วัสดุจากพืชเป็นหลักนะมันการผสมผสานกันระหว่าง อินทรีย์วัตถุจากพืชและจากสัตว์เนี่ยจะมีส่วน ต่อการทำให้คุณภาพของวัตถุดิบมีความโดดเด่นต่างจากคนอื่น ด้วยเช่นกันนะครับ
ตอนเนี้ยครับ พี่เป็นผู้บริหารนะตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยพี่ลงไปดูหน้างานหรือว่าพี่ทำอะไรบ้างครับเกี่ยวกับการแบบปฏิบัติ ตอนเนี้ยครับ point ของมันก็คือว่า ผมอยากได้คำที่ว่าพี่อะใส่ใจทุกรายละเอียดนั่นแหละทุกขั้นตอนของในการทำแล้วเราก็ยังพัฒนาต่อไปอย่างเราจะยังไม่หยุดหรอก หนึ่งสองสาม
คือเนื่องจากที่มาของการทำธุรกิจปุ๋ยของตัวผมเองเนี่ย มันเกิดจากการที่เรา มีความใส่ใจมีความสนใจโดยเบื้องต้น ทำให้ผมไปเรียนในมหาลัยเกษตรศาสตร์ทำ